พระเจ้านะครับ พระธรรมสดุดีบทที่ 9 หัวข้อวันนี้คือวิธีใช้ชีวิตแบบปลอดภัยนะครับ พระธรรมของพระเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิด อะไรกับเราแล้วจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนและทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญ ทุกวันทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับเราอ่านไปด้วยกันนะครับบทที่ 9 ข้อที่ 1 เป็นต้นไปนะครับ ข้าพระองค์จะขอบพระคุณพระยาเวห์ด้วยสุดใจข้าพระองค์จะเล่าถึงการอัศจรรย์ทั้งสิ้นของพระองค์ข้าพระองค์จะยินดีและปรีดาปราโมทย์ในพระองค์ข้าแต่องค์ผู้สูงสุดข้าพระองค์จะร้องเพลงสดุดีพระนามของพระองค์เมื่อพวกศัตรูของข้าพระองค์หันกลับเขาทั้งหลายก็สะดุดและพินาศไปเฉพาะพระพักตร์พระองค์เพราะพระองค์ทรงให้ความยุติธรรมและความเที่ยง ตรง แก่ข้าพระองค์พระองค์ทรงประทับขออภัยพระองค์ประทับบนพระที่นั่งและทรงพิพากษาอย่างชอบธรรมพระองค์ได้ทรงตำหนิบรรดาประชาชาติและทรงทำลายคนอธรรมแล้วทรงลบชื่อผู้เขาออกไปเป็นนิจ ศัตรูได้ถึงจุดจบในความพินาศตลอดกาล ส่วนเมืองทั้งหลายของเขาพระองค์ก็ทรงถอนรากถอนโคนและอนุสรณ์ของพวกเขาก็สูญไป แต่พระยาเวห์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจพระองค์ทรงสถาปนาบัลลังก์ของพระองค์เพื่อการพิพากษาพระองค์ทรงขออภัยพระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรมพระองค์จะทรงตัดสินชาวประชา ขออภัยชาวประเทศ ทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรมพระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งแก่คนที่ถูกกดขี่ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งในยามยากลำบากผู้ที่รู้จักพระนามของพระองค์ได้วางใจในพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์เพราะพระองค์ไม่ได้ทรงทอดทิ้งผู้ที่เสาะแสวงหาพระองค์ จงร้องเพลงสดุดีพระยาเวห์ผู้ประทับในสิโยนจงประกาศกิจการของพระองค์ในท่ามกลางชนชาติทั้งหลายเพราะพระองค์ผู้ทรงแก้แค้นแทนโลหิตได้ทรงระลึกถึงเขาทั้งหลายพระองค์ไม่ทรงลืมคำร้องทูลของผู้ถูกข่มเหงข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาและทอดพระเนตรความทุกข์ซึ่งข้าพระองค์ได้รับจากคนที่เกลียดชังพระองค์คือผู้ฉุดข้าพระองค์ขึ้นจากประตูเมืองแห่งความตาย เมื่อขออภัยเพื่อ ข้าพระองค์จะกล่าวคำสรรเสริญทั้งสิ้น แด่พระองค์ที่ประตูเมืองแห่งธิดาซิโยนและจะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์บรรดาประชาชาติได้จมลงในหลุมที่ตนขุดไว้และเท้าของเขาติดตาข่ายซึ่งเขาเองซ่อนดักไว้ พระยาเวห์ทรงสำแดงพระองค์ให้เป็นที่รู้จักเมื่อทรงพิพากษาคนอธรรมติดกับดักด้วยการงาน จากน้ำมือของเขาเอง ฮิกาโยนเซลาอันนี้ก็เป็น คำ ภาษากลอนของคนยิวนะครับ คนอธรรมจะหันไปสู่แดนคนตายคือประชาชาติทั้งสิ้นที่ลืมพระเจ้า เพราะพระองค์จะไม่ทรงละลืมคนขัดสนเสมอไปและความหวังของคน ยากจนจะไม่สูญสิ้นไปเป็นนิจข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงลุกขึ้นอย่าให้มนุษย์มีชัยได้ แต่ให้บรรดาประชาชาติถูกพิพากษาเฉพาะพระพักตร์พระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงทำให้พวกเขาเกรงกลัว และ ให้บรรดาประชาชาติทราบว่าพวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ เสลา นะพระธรรมสดุดีบทที่9นะครับ20ข้อ พี่น้องเมื่อเราอ่านพระธรรมของพระเจ้าแล้วก็ เราก็จินตนาการภาพหรือ เข้าถึงความหมายของพระธรรมของพระเจ้านะครับในพระธรรมของพระเจ้านี้ก็คือพระเจ้าทรงฤทธานุภาพแล้วก็พระองค์ทรงมีความยุติธรรม ในการพิพากษา พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ ไม่ลืมประชากรของพระองค์เมื่อประชากรของพระองค์ร้องทูลอธิษฐานต่อพระองค์พระองค์ก็ จะช่วยกู้เขาพระองค์จะนำชีวิตของเขาอย่างอัศจรรย์ ในสถานการณ์ใน ขณะที่เผชิญกับความยากลำบากเผชิญกับ การโจมตีเผชิญกับอันตราย พระเจ้าทรงปกปักรักษาแล้วก็พระองค์ทรงช่วยกู้ประชากรของพระองค์ให้ผ่านสถานการณ์เหล่านั้นได้อย่างอัศจรรย์นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็พระองค์ทรงบอกกับเราในพระธรรมบทนี้นอกจากว่าการปกป้องของพระเจ้าแล้วก็อยู่ในที่ลี้ภัยอยู่ที่ที่กำบังแล้ว พระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราถึงการพิพากษาของพระเจ้าที่ยุติธรรมการพิพากษาของพระเจ้า ที่ชอบธรรม คนที่อยู่ในพระองค์ก็จะ ได้รับความยุติธรรม นะครับแล้วก็โลกคนที่ ไม่เชื่อพระเจ้าแล้วก็ หันหลังให้กับถ้อยคำของพระองค์ก็จะถูกพิพากษาไปกับโลกนะครับตอนนี้พระธรรมของพระเจ้าทำให้ผมก็นึกถึงว่าแล้วเราจะใช้ชีวิต ปลอดภัยได้อย่างไร นี่คือพระธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่า พระองค์เป็นที่กำบังนะข้อที่9พระยาเวห์ทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งคนที่ถูกกดขี่ ทรงเป็นที่กำบังแข็งแกร่ง ในยามลำบาก จะใช้ชีวิต ปลอดภัยได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ในที่กำบังของพระองค์นั่นเอง ไว้วางใจพระองค์ ไว้วางใจใน พระราชกิจของพระองค์ไว้วางใจใน ไม้กางเขนของพระองค์ซึ่งเป็นราชกิจที่ยิ่งใหญ่ของพระเยซูคริสต์ที่มาเพื่อช่วยกู้โลกแล้วก็ไถ่คนบาปให้พ้นจากการพิพากษาในวันสุดท้าย นี่คือชีวิตที่ปลอดภัยที่สุด เราไม่สามารถที่จะอยู่อย่างปลอดภัยได้ในขณะที่เราพึ่งทรัพย์สินเงินทองพึ่งสุขภาพหรือพึ่ง วัตถุสิ่งของหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของโลก เห็นไหมครับเพราะว่าในวันหนึ่งในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะพิพากษาโลกแล้วก็โลกนี้จะสับสูญไปจะดับสูญไปแล้วก็จะมีโลกใหม่เกิดขึ้น ถ้าเราพึ่งโลกพึ่งทรัพย์สิ่งของทั้งหลายในโลกนี้วันหนึ่งเราก็จะพินาศไปกับโลกถูกไหมครับฉะนั้นปลอดภัยที่สุดอยู่ในพระองค์วางใจในพระองค์พี่น้องครับอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์และในพระหัตถ์ของพระองค์นั้นเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด เป็นสถานที่ที่ พ้นจากศัตรูของเรา ในพระธรรมของพระเจ้าว่าเมื่อเราอยู่ในที่กำบังอยู่ในพระองค์พี่น้องครับศัตรูที่จะโจมตีเราจะหันกลับ ศัตรูที่ ต่อสู้กับเราจะพ่ายแพ้ไปนะครับ ศัตรูเข้ามานะ ทางหนึ่งนะมันจะหนีกระเจิดกระเจิงไป7ทางในพระธรรมของพระเจ้าบอกกันนะไม่มีอะไรที่จะเข้ามาโจมตีชีวิตของเราได้พระองค์จะปกป้องและพระองค์จะพิทักษ์รักษาเรานี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดพระองค์เจ้าค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้โลกเป็นที่กำบังใช้เงินทองเป็นที่กำบังพี่น้องครับ สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถที่จะ ทำให้เราปลอดภัยจากการโจมตีของศัตรูได้ ศัตรูมันใช้เงินทองมันใช้ความ เริงสำราญในโลกนี้เนี่ยเป็นเครื่องมือที่จะทำลายเราแล้วก็เอาชีวิตของเราไปซาตานมันมีเป้าหมายก็คือเพื่อที่จะให้ คนของพระองค์คนที่วางใจในพระองค์เชื่อในพระองค์เนี่ยหันหลังจากความเชื่อแล้วก็ทิ้งความเชื่อ แล้วแสวงหา วัตถุสิ่งของเงินทองนะครับโถพี่น้องครับผมเดินทางไปแต่ละครั้งเนี่ยก็รู้สึก ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเรียกคนเนี่ยได้หลุดพ้นจากการครอบงำของความมืดมาถึงความสว่าง มาถึงความรอดมาถึงความเชื่อ แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าเมื่อประชากรของพระองค์ หันหลังให้กับความเชื่อ เป็นไปตามพระธรรมของพระเจ้าข่าวประเสริฐจะถูกประกาศออกไปทั่วโลกแล้วก็จะมีคนที่หันหลังให้กับความเชื่อในยุคสุดท้าย พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราฉะนั้นเมื่อเรารับใช้พระเจ้าอยู่ในทางของพระองค์ปลอดภัยที่สุดก็คือเราจะไป พึ่งคน นะ พึ่งมนุษย์ เพราะว่ามนุษย์วันหนึ่งถ้าพ่ายแพ้ต่อโลกแล้วก็วัตถุสิ่งของ ก็จะหันหลังให้กับความเชื่อแล้วก็ทิ้งความเชื่อไปแต่ถ้าเราพึ่งพระเจ้าเราก็อยู่ใน ที่กำบังของพระองค์ วางใจในพระองค์พระองค์จะนำเราปลอดภัยแล้วก็ไปสู่ แผ่นดินสวรรค์ ไปอยู่กับพระองค์อยู่ในที่ที่ ไม่มีความเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีน้ำตามีแต่สันติสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดีมีแต่การสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องครับชีวิตที่ปลอดภัยสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะขอบพระคุณพระเจ้าแล้วก็ชื่นชมยินดีในพระองค์เสมอ เราจะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าในทุกที่ทุกแห่งเอเมนนะครับโอ้พี่น้องชีวิตนี้ คือความสุขคือสิ่งที่พระเจ้าประทานให้คือสิ่งที่พระเจ้า เปิดเผยพระองค์ให้กับเรา ถ้าเราอยู่ในพระองค์เราจะได้รู้ว่าพระองค์ทรง เป็นพระเจ้าที่เที่ยงธรรมยุติธรรมแล้วก็พระองค์ทรงนำ บางครั้งเราจะเจอกับสถานการณ์ความยากลำบากนะครับเหมือนกับดาวิดนะในพระธรรมของพระเจ้า นะที่เราอ่านเนี่ยอันนี้เป็นบทที่ดาวิดร้องสรรเสริญพระเจ้าแต่ในช่วงเวลาที่ดาวิดเจอกับความยากลำบากโอ้โห ไม่มีเหลือใครเลยนะครับ ศัตรูรอบด้าน โดดเดี่ยวแล้วก็ลำพัง แต่ดาวิดก็ยังมีพระเจ้า อยู่ในพระองค์แล้วก็พึ่งพระองค์ไม่หันหลังให้กับพระองค์แล้วก็ไม่ทิ้งพระองค์ไปนี่คือสิ่งที่เราเห็นจาก กษัตริย์ดาวิดนะครับที่เราเห็นฉะนั้นพี่น้อง สรุปก็คือ ชีวิตจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อ เราเจอกับอันตรายให้เราอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าพระองค์จะไม่ทอดทิ้งเอเมนไหมครับ พึ่งพระองค์อย่าพึ่งวัตถุสิ่งของ ให้พระองค์เป็นที่กำบัง อย่าให้มนุษย์เป็นที่กำบังอย่าให้โลกให้วัตถุนั้นเป็นที่กำบังในชีวิตของเรา เอเมนไหมครับ แล้วก็ ให้ พึ่งพระองค์ พึ่งฤทธานุภาพของพระองค์พึ่งพระราชกิจของพระองค์ไม่ใช่กำลังหรือสติปัญญาของเรา เราไม่ได้ต่อสู้กับเลือดเนื้อไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์ ไม่ได้ต่อสู้กับสิ่งที่มองเห็นแต่เราต่อสู้กับ เทพผู้ครองศักดิเทพ ฉะนั้นเราจะต้องพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้ากำลังของเราก็จำกัด ฉะนั้นเราจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อเราพึ่งฤทธานุภาพของพระเจ้า การแก้แค้นการ คือถ้าเกิดศัตรูโจมตีเรานะมันใช้เพื่อนของเราคนรอบข้างคนในสายสัมพันธ์ เป็นเครื่องมือที่จะโจมตีเรา แทนที่เราจะแก้แค้นเมื่อเขาทำในสิ่งไม่ดีมาเราก็ทำสิ่งไม่ดีตอบ แทนที่เราจะทำแบบนั้นพี่น้องในพระธรรมของพระเจ้าบอกว่าให้เราอวยพรเขา เขาทำไม่ดีต่อเราก็ให้เราทำดีต่อเขานี่คือวิธีการของพระเจ้ามอบการแก้แค้นนั้นให้กับพระองค์และพระองค์ก็จะเป็นผู้ทำการสิ่งเหล่านั้นเองพระองค์ทรงยุติธรรม ฉะนั้นเราจะปลอดภัยก็ต่อเมื่อการต่อสู้นั้นเราต่อสู้ด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้านี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอกกับเรานะครับเราจะไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังที่จำกัดของเราเองเลย เราก็จะมีชัยชนะเมื่อเราต่อสู้โดยฤทธานุภาพของพระองค์แล้วก็เราก็จะเห็นถึงความพินาศความพ่ายแพ้ของศัตรูของเรานั่นก็คือซาตานวิญญาณชั่ววันหนึ่งมันก็จะถูกพิพากษาไปพร้อมกับโลกแล้วก็ นรกแล้วก็ นรกคือสถานที่ที่ซาตานจะถูกโยนลงไปที่นั่นนะครับ นะ ขอพระเจ้าทรงเมตตานะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้านะครับตอนนี้เนี่ยครับคำถามก็คือว่าเราใช้ชีวิตอย่างไรบ้างชีวิตของเราที่เราใช้อยู่นี้เนี่ย ปลอดภัยดีหรือเปล่า เราอยู่ในสถานที่ที่ พ้นจากอันตรายไหม ในคำอธิษฐานที่พระเยซูคริสต์สอนสาวกของพระองค์ก็คือ อย่านำเข้าพระองค์เข้าไปในการทดลองแต่ขอให้พ้นจากซึ่งชั่วร้าย เรา ให้พระองค์นำเราออกไปจากสิ่งชั่วร้ายสิ่งทดลองอะไรเรากำลังพาชีวิตของเราไปใน การทดลองหรือเปล่า การใช้ชีวิตของเรา พาชีวิตของเราชีวิตตัวเองไปสู่การล่อลวงไปสู่ วัตถุสิ่งของหรือเงินทองทำให้สิ่งเหล่านั้น กลายเป็นเป้าหมายชีวิตของเราเปล่านะครับตอนนี้เราปลอดภัยอยู่ไหม เรากำลังใช้ชีวิตในทิศทางที่ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า นะครับนี่คือคำถามนะ จะใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยได้อย่างไร ผมเชื่อว่าเราประเมินชีวิตของเราในขณะที่เราใช้ชีวิตอยู่ในเวลานี้นะครับ เราก็พอจะรู้ว่าเรากำลังดำเนินชีวิตอย่างไรเรา แสวงหาวัตถุสิ่งของในโลกนี้หรือแสวงหาชื่อเสียงเงินทองหรือการยอมรับเราแสวงหาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นเป้าหมายของชีวิตของเราว่านั่นเป็นสิ่งที่อันตราย เราประเมินชีวิตของเรา ว่าเรากำลังอยู่ในทางของพระเจ้ารักษาความเชื่ออยู่ในทางของพระเจ้าแล้วก็ พึ่งพระองค์อธิษฐานร้องทูลต่อพระองค์วางใจในพระองค์อยู่ในที่กำบังของพระองค์อยู่หรือเปล่าเนี่ยพี่น้องครับ พี่น้อง มีคำตอบสำหรับตัวเองแล้วในเวลานี้นะครับแต่ละคนก็อาจจะ แตกต่างหลากหลายไปนะครับว่าการใช้ชีวิตของเราเป็นอย่างไรแต่ณเวลานี้เรารู้ว่า ชีวิตที่ปลอดภัยก็คืออยู่ในที่กำบังของพระองค์ จะใช้ชีวิตปลอดภัยได้อย่างไรก็ต่อเมื่อเราอยู่ในพระองค์แล้วก็ วางใจในพระองค์อธิษฐานต่อพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์ แล้วก็มอบ การต่อสู้การแก้แค้น ไว้กับพระองค์ พึ่งฤทธานุภาพของพระองค์ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยกับเราแล้วก็การที่เราจะ อยู่อย่างปลอดภัยได้ตลอดเวลา เรามีข้อจำกัดเยอะมากนะครับฉะนั้นเราต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะดำเนินในที่จะนำชีวิตของเราในการดำเนินชีวิตเพื่อที่จะแยกแยะได้ ตลอดเวลาว่าเรากำลัง อยู่ใน สถานที่ที่อันตรายหรือสถานการณ์ที่อันตรายหรือกำลังมุ่งไปในสิ่งนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดเผยแล้วก็บอกกับเรา พระองค์จะสะกิดแล้วก็เตือนเรา พระองค์ทรงให้เรากลับมาอยู่ในทางที่ปลอดภัย นะฉะนั้นพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็อ่านพระธรรมของพระเจ้าทุกวันทำตามพระธรรมของพระเจ้าทุกวันแล้วก็ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยจะหนุนใจคนรอบข้างให้อยู่ในที่กำบังได้อย่างไร เรารู้แล้วว่าวิธีใช้ชีวิตที่ปลอดภัยคืออะไรเราก็อยากจะเห็นทุกคนรอบข้างเรา ญาติของเราพี่น้องของเราคนในครอบครัวของเราคนที่เรารู้จักคนที่เรารัก ได้มาอยู่ในที่กำบังอันปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายนะครับ ที่เราจะให้คนรอบข้างทุกคนได้มา แต่เป็น สิ่งที่ ง่ายถ้าเราทำในส่วนของเราเรารู้ว่าชีวิตที่ปลอดภัยอยู่ในที่กำบังของพระองค์อยู่ใน การไว้วางใจใน พระเยซูคริสต์เราก็ วางใจในพระเยซูคริสต์แล้วก็พึ่งพระองค์ เมื่อคนรอบข้างได้เห็นชีวิตของเราที่ แตกต่างจากคนอื่นไม่เหมือนคนอื่นวันหนึ่งเราก็จะ มีโอกาสที่จะประกาศแล้วก็บอกกับเขาว่าชีวิตที่ปลอดภัย ก็คืออยู่ในที่กำบังของพระเยซู แล้วก็พระองค์จะประทานความชื่นชมยินดี ประทานสันติสุขแล้วก็ประทานชัยชนะ เหมือนกับที่เราเจอ แล้วเขาก็จะได้มาอยู่ในที่กำบังของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกันเอเมนไหมครับให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะ เชื่อฟังด้วยการทำตาม ให้ได้พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิดชีวิตจากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่จะนำเราให้อยู่ใน ที่กำบังของพระองค์ ไว้วางใจพระองค์แม้จะเจอกับสถานการณ์ต่างๆจะไม่หันหลังกลับพระองค์เจ้าค่ะ เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้น เราอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับพวกเราให้กับพี่น้องทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันพระพรด้วยการแชร์ออกไปขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป